คลิปนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดู ราวสะพานนะครับ ราวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบลิคำไซ ว่าไปถึงไหนใกล้จะแล้วเสร็จหรือยังนะครับ นี่เลยครับโอ้ไปได้ไกลแล้วครับท่านผู้ชม ราวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ก็อยู่นี่เองนะครับจะเสร็จจะสิ้นก็อยู่ตรง รั้วหรือราวสะพานนี่เองนะครับ กำลังทำก็โอ้มาไกลแล้วครับท่านผู้ชม ครับแล้วเสร็จแล้วล่ะนะครับน่าจะ สงกรานต์ น่าจะเสร็จนะ สงกรานต์เนี่ยนะครับเร็วๆเนี่ยน่าจะเสร็จแล้วล่ะเพราะงานก็ไปไกลแล้วนะครับ สวยนะครับท่านผู้ชมพอ มีราวมีอะไรมีรั้วมีราวสะพานเสร็จก็เวลาขี่รถไปรถมาก็ดูแล้วก็โอ้ เป็นสะพานแล้วนะครับ แต่ก่อนก็ยังไม่เป็นสะพานเท่าไหร่พอมีรั้วมีอะไรก็โอ้ โอเคแล้วสะพานใกล้จะแล้วเสร็จนะครับ สวยนะครับ ตัวจริงยิ่งสวยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ เป็นคลิปก็เลยดูแล้วก็ จะไม่สวยเท่าไหร่ สำหรับในลำน้ำโขงก็โอเคหมดแล้วครับท่านผู้ชมชนกันหมดแล้วนะครับ เหลือแต่จะรื้อแบบรื้ออะไรเท่านั้นเองนะครับ กำลังรื้อแบบรื้ออะไรแล้วล่ะนะครับที่แบบสีเหลืองสีอะไรเนี่ยนะครับ สำหรับในลำน้ำโขงนะ คลิปนี้เอา รั้วนะครับสะพานมาฝากแฟนคลับได้ดูกันนะครับ ก็ไม่ใช่อะไรแล้วนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมอัปเดต ความก้าวหน้าของตัวสะพานไปถึงไหนสะพานนะครับ รั้วเสร็จก็โอเคแล้วนะครับสำหรับแลน้ำโขงเขาก็ กำลังทำเหมือนกันรั้วนะ เริ่มทำรั้วทำอะไรเหมือนกันกับบนพื้นดินนะครับ ทางฝั่งเราเห็นบอกว่าจะเปิดวันที่ 5 นะแต่ว่า วันที่ 5เดือน 5 นะครับ วันที่ 5 เดือน 5 ว่างี้นะครับเปิดไม่รู้จะทันไหมล่ะ เขาก็คงจะรีบเร่งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็คงจะรีบเร่งงานบนพื้นดิน งานตัว ไม่เกี่ยวกับตัวสะพานเป็นสวนหย่อมมั่ง เป็นทางเข้าด่านเป็นบายพาสบ้างอะไรบ้างนะครับถนนสี่เลนใต้สะพาน ก็จะโอเคหมดแล้วนะครับอย่าง สะพานห้วยผาคางก็เลิก เท เมเนอร์นะครับก็กำลังเทกันอยู่เดี๋ยวก็คงเสร็จแล้วล่ะนะครับ ว่าจะเอามาอวดมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอยู่นะสะพานห้วยผาคางนะครับ แล้วก็สะพานถนนบายพาส ฝั่งด้านตะวันตกนะครับ ให้เขาทำเสร็จก่อนนะครับก็คงประมาณสัก ไม่เกิน เนี่ยนะครับไม่เกิน สงกรานต์ก็คงจะเอามาโชว์ท่านผู้ชมได้นู้นนะครับใต้ข้างหลังแล้วนะครับ ถนนบายพาสฝั่งขาออกบ้านดอนยมก็ จวนเจียนใกล้จะเสร็จเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เอาตัวสะพานมาอวดมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับว่า นานแล้วความคืบหน้าไปถึงไหนยังไง และไปถึงครึ่งทางหรือยังก็โอ้ไกลแล้วครับ จะจนจะเสร็จจะสิ้นแล้วนะครับ จะพาในลำน้ำโขงนู่นทอดยาวไปฝั่งลาวนู่นนะครับสวยนะครับ แต่ก็เหลืออยู่ต้นแคนต้นเนี่ยนะครับต้นแรกๆเนี่ยนะครับยังทำกันอยู่ยังไม่เสร็จนะครับก็ยังไงก็คงเสร็จก่อนสงกรานต์นะ สงกรานต์เนี่ยเอาอวดมาโชว์ก็น่าจะจบจะสิ้นสงกรานต์หมดนั่นแหละนะครับสำหรับ สะพานแห่งที่5ในลำน้ำโขงน่าจะเสร็จก่อนสงกรานต์ไหมล่ะนะครับ มันจะเสร็จหมดแล้วนี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้เขาช่างเขากำลังติดรั้วกันติดราวกันอยู่นะครับท่านผู้ชมข้างบนนู้นนะครับ เขาก็ทำกันทุกวันนะครับ กำลังทำกันอยู่ สร้างมาตั้ง 5-6 ปีแล้วไม่เสร็จได้ไงนะครับ เอาแต่รั้วนะครับท่านผู้ชมเอาแต่รั้วแต่ราวสะพานมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ งานชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะนะครับสำหรับรั้วนะ รั้วเสร็จก็โอเคเปิดได้เลยสะพานนะครับ ตัว ด่านตัวอะไรก็เสร็จมาตั้งนานแล้วนะครับสำหรับด่านนะ ตัวด่านโอ้เสร็จมานานแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเริ่มตรงนี้เลยมาถึงกลาง ถนนแล้ว สำหรับตัวสะพานแล้วนะครับ อันนี้มาถึงใต้สะพานแล้วนะ รั้วนะครับ ท่านรื้อราวนี่แหละนะครับ นี่ดี ก่อนสงกรานต์น่าจะเสร็จหมดแล้วนะ ไปถึงลำโขงเลยนะครับ ถึงนี่เลยนะครับ สงกรานต์ก็คงเสร็จหมดแล้วนะ เพราะว่าตัวในลำน้ำโขงเขาก็กำลังทำเหมือนกันนะครับ แล้วน้ำโขงไม่มีงานอย่างอื่นแล้ว นอกจากจะทำรั้วทำราวกันนะครับ ไม่รู้เขามอบหมายกันยังไงก็ไม่รู้นะ ก็คงช่วยกันนะครับ ครับนี้เอาแต่ <laughs> นะครับ คลิปนี้เอาแต่รั้วล้วนนะครับ มาฝากแฟนคลับกันนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบยาวๆเลย แต่ว่ารั้วนะ นี่เลย นี่เลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะครับท่านผู้ชม เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ค่ำแล้วนะครับ ยามเย็นวันนี้ จะไปดูเที่ยวงานกาชาดซะหน่อย เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคืนวันที่ 27 นะครับท่านผู้ชม ค่ำ 27 มีนาคม 2568